ผมจะมาบอกข้อแตกต่างในการทำโฆษณาแบบรายวัน และแบบตลอดอายุการใช้งานว่า Facebook ชาร์จเงินเรายังไง และที่สำคัญเนี่ยถ้าเราอยากจะปิดโฆษณาเราจะทำยังไงคุณจะได้รู้ในคลิปนี้ครับ
Closed doors, I'm a fool for your love.
สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่อยากติดตามคลิปในการทำโฆษณา Facebook นะครับ ผมจะมีทำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ ตรงตัวจัดการโฆษณา ผมอยากจะอธิบายตรงนี้นะครับ วิธีที่ Facebook เขาคิดเงินเนี่ย ก่อนที่เราจะทำโฆษณาเนี่ย เราจะเห็นเป็นตรงนี้นะครับ ตรงกำหนดโฆษณานะครับของแคมเปญนั้นๆ จะเป็นงบการโฆษณานะครับ จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ตามที่ผมอธิบายในคลิปแรกสำหรับการทำโฆษณา Facebook สำหรับมือใหม่นะ ใครที่ไม่รู้เนี่ยคลิกที่มุมขวามือข้างบนนะครับ มันจะมีคลิปไปกดดูได้นะ ตรงนี้ที่ผมอยากจะอธิบายคือการโฆษณาเนี่ยของ Facebook นะครับเขาจะมี 2 แบบคือเป็นงบประมาณต่อวันนะครับ อันนี้กับงบประมาณตลอดอายุการใช้งาน ต่อวันก็คือถ้าเราใส่งบตรงนี้100นะครับ Facebook เขาก็จะทำโฆษณา101นะครับ ไม่เกินนี้อาจจะน้อยกว่านิดนึง หรือว่าเกินไปนิดนึง แต่ว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถควบคุมค่าโฆษณาได้ เกิดมันทำผลงานดีเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ แต่ละวันแต่ละช่วงให้มันเพิ่มขึ้นไป หรือว่าถ้าวันไหนเนี่ยมันไม่ดีนะครับเราก็ลดได้ ตรงนี้ก็คือประโยชน์ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตรงนี้ครับงบประมาณตลอดอายุการใช้งาน ตรงนี้คือมันจะเป็นการเซตสมมุติเราจะทำโฆษณาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราสามารถใส่ยอดไปเลยได้ว่า 1 อาทิตย์เราอยากจะจ่าย 1,000 นะครับ ตรงนี้ Facebook มันจะเอาไปเฉลี่ยเองนะ แล้ววิธีก็คือจากประสบการณ์นะครับ เกิดวันไหนช่วงไหนนะ คืออันนี้มันสามารถกำหนดเป็นเวลาได้นะ คือถ้าวันไหนช่วงไหนที่โฆษณาของเราเนี่ยมันทำผลงานดี Facebook มันจะเพิ่มงบไปในช่วงนั้นอัตโนมัติเลย เช่น วันแรกเนี่ยมันแบบดีมากเลย เปิดมาคนทักเข้ามาเยอะ หรือว่าสั่งซื้อเยอะตามที่เรากำหนดเป็นหัวข้อการโฆษณาไว้นะ ตามนี้นะ ถ้าเราเลือกไลค์หรือว่าเลือกตอบข้อความเนี่ย ถ้าคนที่เห็นโฆษณาเราเนี่ยเราทำตามนั้นนะ คราวนี้ Facebook ก็จะอัดยอดเข้าไปในช่วงนั้นนะ เสร็จแล้วถ้าวันที่2เนี่ยคนอาจจะไม่ engage กับโฆษณาเราคือโฆษณาของเราทำผลงานไม่ได้ดี ค่าโฆษณาของเรามันก็จะต่ำลง เพราะว่า Facebook เนี่ยจับได้ว่าช่วงนี้คนไม่สนใจโฆษณาเลยอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง เขาก็จะลดค่าโฆษณาลงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการโฆษณาสำหรับงบประมาณตลอดอายุการใช้งานนะสำหรับผมมันจะไม่แน่นอนจะไม่สม่ำเสมอนะ เทียบกันรายวันมันจะสม่ำเสมอและตามที่เราต้องการ เราอยากจะลดอยากจะเพิ่มตอนไหนก็ได้ ถ้าเราเลือกเป็นแบบตลอดอายุการใช้งานเนี่ย Facebook จะปรับตามใจเลย ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราสามารถเปิดปิดโฆษณาได้ตลอดนะ เราไม่อยากโฆษณาตอนไหนปิดได้เลย ไม่ว่าจะเลือกแบบรายวัน หรือว่าตลอดอายุการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้รู้นะครับ ซึ่งการเปิดปิดนะครับ เราสามารถทำได้ตรงนี้คือในหน้าตัวจัดการโฆษณาตรงนี้นะ เราจะเห็นเป็นปุ่มข้างหน้านี้นะครับ อันนี้คือปิดนะ ที่มันเป็นสีเทาๆเนี่ยคือปิด เปิดคือแบบนี้ อันนี้คือเปิดในตัวโฆษณาของ Facebook เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 3 ระดับเนาะเป็นแคมเปญนะครับแคมเปญเนี่ยจะเป็นวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะใช้โฆษณาเนาะอันนี้คือเหมือนต้นทางเลยมันจะคุมทั้งหมดนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นชุดโฆษณานะครับชุดโฆษณาก็จะเป็นพวกการกำหนดอายุกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับจะกำหนดตรงนี้นะครับซึ่งมีหลาย ๆ อันได้ ส่วนโฆษณาเนี่ยก็จะเป็นตัวโฆษณา เช่น เราอาจจะใช้เป็นรูปภาพที่ไม่เหมือนกันแต่ละโฆษณาเราก็มีหลาย ๆ อันได้นะครับคือแคมเปญมีอันเดียวนะครับชุดโฆษณามีหลายอันได้ โฆษณามีหลายอันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเปิดปิดนะครับแบบชัวร์สุดเลยเนี่ยคืออันนี้ครับมาเปิดปิดตรงข้างหน้านี้เลย อันอื่นที่อยู่ใต้แคมเปญนั้นๆอ่ะมันจะปิดไปด้วย แต่ว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ก็อาจจะมีชุดโฆษณาที่มันทำงานดีที่เราอยากจะเปิดต่อ แต่ว่ามีบางอันที่มันทำงานไม่ดีเนี่ยเราก็สามารถปิดแต่ละอันได้นะครับให้เรามาติ๊กข้างหน้าตรงแคมเปญที่เราอยากจะปิดชุดโฆษณาหรือโฆษณาภายใต้แคมเปญนั้นนะก็คือให้เรามากดตรงชุดโฆษณาหรือว่าโฆษณาก็ได้ตามนั้นนะครับตามที่คุณต้องการ แล้วก็คุณก็ปิดอันนี้ สมมตินะที่ผมบอกก็คือเดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างผมสร้างซ้ำแล้วกัน คราวนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีแคมเปญนะครับอันบนสุด 1 อัน แล้วก็จะมีเป็นเนี่ยเป็นชุดโฆษณา 2 อันแหละนะครับแล้วก็ตัวโฆษณามันก็จะมี 2 อัน สมมติเนี่ยตอนนี้มันเปิดอยู่นะครับ2อันแล้วมีอันนึงเนี่ยที่มันทำผลงานไม่ดีอาจจะเป็นอันล่างเนี่ยคือแบบเราไม่อยากจะทำอันนี้แล้วแต่เราอยากจะเปิดอันบนไว้นะเราก็แค่ปิดอันล่าง อันเนี้ยอันบนมันก็จะวิ่งนะครับอันบนแล้วก็ไอตัวโฆษณาภายใต้ชุดโฆษณาเนี่ยมันก็จะวิ่งนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าอยากจะปิดไปเลย คืออันนี้จบครับมากดตรงนี้ปิดนะครับแล้วก็จบนะครับในมือถือก็จะเหมือนกันนะมันจะมีปุ่มแบบนี้คล้ายๆกันอันนี้คือหลักการปิดโฆษณานะครับโอเค คุณอยากรู้ใช่ไหมว่า Facebook เนี่ยชาร์จเงินเราไปเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับการโฆษณานั้นๆนะเอาในหน้านี้ก่อนนะให้คุณเนี่ยมาดูตรงนี้นะจำนวนเงินที่ใช้จ่ายไปอันนี้เห็นป่ะครับอันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นยอดเงินขึ้นเนี่ยก็คือยอดที่ Facebook ใช้เงินไป แต่นะครับอยากจะให้ระวังคือมันจะมีตรงปุ่มนี้นะเป็น filter ของ report ก็คือหน้านี้มันจะเป็น report นะครับตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์ว่าให้โชว์สำหรับช่วงเวลาไหนนะเนี่ยพอกดที่ปุ่มนี้มันก็จะมีขึ้นมาตลอดอายุการใช้งานวันนี้หรือเมื่อวานนะถ้าเรากดวันนี้สมมตินะอย่างอันเนี้ยมันเป็นอันเก่านะผมไม่ได้ใช้อย่างวันนี้มันไม่มีการโฆษณามันก็จะไม่ขึ้นนะครับแต่เราสามารถดูตรงนี้ได้ตลอดอายุการใช้งานมันจะโชว์ทั้งหมดเลยที่เราเปิดไอตัวเนี่ยบัญชีโฆษณาอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีการใช้งานมันมีค่าโฆษณาไปแล้วเท่าไหร่ใน Facebook เนี่ยมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับปัญหาที่เจอนะบางคนที่ถามผมนะผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้นะไม่รู้ว่าตรงกับที่คุณเจอปัญหานะคือคุณเลือกฟิลเตอร์ตรง report ไม่ถูกคือคุณกดเนี่ยอย่างเดือนพฤศจิกาปี 2018 แล้วคุณกดอัปเดตสมมติมันค้างไว้อย่างเงี้ยคุณก็จะไม่เห็นยอดนะสมมติมันเป็นอันนี้ใช่ป่ะแล้วคุณแบบใช้มาเรื่อยๆเนี่ยแล้วคุณจำได้ว่าเพิ่งทำอันนี้ไปนะแล้วทำไมยอดโฆษณามันไม่ขึ้นแต่คุณลืมดูไปว่าคุณเลือก report ผิดนะครับคุณต้องมาตั้งตรงนี้นะครับเป็นวันที่ถูกต้องก็คือเป็น ช่วงเวลาปัจจุบันที่คุณทำอย่าง 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็จะเห็นละยอดนี้เมื่อกี้ไม่มีใช่ปะเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องไปเลือกดูนะครับว่าคุณดู report ถูกต้องหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ต้องระวังครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าคุณจะได้คำตอบของคำถามของคุณในคลิปนี้นะ ถ้ายังมีคำถามอยู่เนี่ยก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะไปตอบ นอกจากนี้นะครับผมอยากจะฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ที่ Facebook บอกให้เพื่อนๆของเราได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ใครที่กำลังทำโฆษณา Facebook เนี่ย คือการทำโฆษณา Facebook นะ อย่างที่คุณเห็นมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ มีหน้าต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็การที่คุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Facebook ได้เนี่ย คุณต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึมซับไปเรื่อยๆนะ และคุณทำไม่ได้ในการดูคลิปเดียวจริงปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะติดตามคลิปอย่างนี้ต่อๆไปนะครับ กด Subscribe แล้วก็เครื่องหมายกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอย่างนี้ที่ผมจะทำมาในช่องของผมนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอตัวไปปิด ad ก่อนผมก็ลืมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ